ดี
เฮ้ยหวัดดี เฮ้ยหวัดดี ดูดิหน้าดำเจีย
คิดมาก
วันนี้เรามากันแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ แบบไม่มีแอปนะฮะ ไม่มีแอป ไม่ได้ใส่สีเลยมึง
ทำไมไม่เป็นขาวดำซะหน่อย
ไม่เอา
ปกปิดหน้าตาอันมันขรึมฉัน
มัน โอ๊ยเจ็บปาก มันเฟกเราจะต้องให้เขาเห็นหน้าตาที่แท้จริงของเรา วันนี้
เพราะหน้าเราเหี้ยขนาดนั้นเหรอ
เวลาอ่านหนังสือสอบ เอมก็สอบแล้วเอมก็ไม่อ่านหนังสือเอมนั่งเล่นไอ้โทรศัพท์แล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นไรเราเจ้ากัน เราไม่ว่ากันนี่เราจะให้ดูอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ยาว หน้า อันนี้อยากจะบอกว่าเลยนี่ไม่ใช่สิวนะ อันนี้รอยเลเซอร์เราจะหาว่าเราเป็นสิวเราไม่ได้เป็นเซลล์เราเป็นเลเซอร์หน้ามา คิ้วก็ไม่มี เอ็ม เขาน่ารักปะ
ไม่
เขาน่ารักปะ
เกลียดมาก
เหี้ย มึงอะชมกูน่ารักหน่อยดิ
เกลียดมาก
เขาน่ารักนะดูสิผ้าคลุมตัวยังน่ารักเบย จะพูดอะไรดีวะเอ็ม
Fuck you
เหี้ย ฟักพอ ก็วิดีโอแรก เขาบอกว่ามันจะต้องดูดี มันจะต้องเป็นอะไรที่แปลกๆใหม่ๆกูว่าแม่งไม่จำเป็นว่ะ
เขาว่านั่นคือใครว่า
หลายๆคนอ่ะเขาว่า นี่ วันนี้ก็มาอวดหน้าเหี้ยๆกันนะคะ ไม่มีอะไรน่าดูเลย ลงทำไมก็ไม่รู้ มึงไปดียังวะ ไปยัง
กูยังไม่ไปดีกูยังอยู่
ไป เอ็ม แล้วเพื่อนๆจะได้มาเห็น ชุติชนเที่ยงแช่ม ชื่อเอม อยู่ที่อุไผ่งาม พรีเซนต์ตัวหน่อยเผื่อมีคนมาจีบ
ฉันมีแฟนแล้ว
อี แฟนเขาชื่อขนมปัง ที่น่ารักปะล่ะ พุทธจะยุ่ง ไปละ